โลกของเรากำลังเผชิญกับสภาวะโลกร้อน ส่งผลให้สภาพอากาศแปรปรวนจนเกิดผลกระทบต่างๆมากมายทั้งความเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติปัญหาฝนทิ้งช่วง ฝนแล้งน้ำท่วม รวมทั้งยังเกิดภาวะโรคและแมลงศัตรูพืชแพร่ระบาด ทำให้ปริมาณพืชผลลดลงอย่างมากสวนทางกับความต้องการในการบริโภคที่สูงขึ้นตามจำนวนประชากรโลกที่เพิ่มขึ้น นอกจากปัญหาทางด้านสภาพอากาศแล้ว โดยข้อจำกัดด้านพื้นที่เพาะปลูกที่มีแนวโน้มลดลงจากการนำพื้นที่ไปปลูกพืชพลังงานทดแทนและบางส่วนก็พัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยโรงงานอุตสาหกรรมและสนามกอล์ฟ ประกอบกับสภาพดินที่เสื่อมสภาพลงจากสารเคมีที่เกษตรกรใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลานานทำให้ผลผลิตลดน้อยลงเรื่อยๆเพราะสารเคมีที่ตกค้างทำให้ดินขาดธาตุอาหารและพืชดูดซึมอาหารจากทางรากได้ไม่เพียงพอ ทำให้พืชผลเจริญเติบโตช้า ในไม่ช้า เราอาจจะต้องเผชิญกับวิกฤตด้านอาหาร บริษัท โอ ทู International จำกัดเล็งเห็นความสำคัญของวิกฤตการณ์นี้จึงพร้อมสนับสนุนวาระแห่งชาติของภาครัฐที่ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมี เพื่อผลิตอาหารที่ปลอดภัยจากสารเคมีตามความต้องการของตลาดโลก และยังช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาปุ๋ยเคมีราคาแพงอีกทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตและลดต้นทุนการผลิตต่อไร่ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น บริษัท โอ ทู International จำกัด จึงได้ร่วมกับนักวิจัยทางการเกษตรค้นคว้าทดลองในห้องปฏิบัติการมานานจนประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของวงการเกษตร ที่สามารถเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร ภายใต้ชื่อสินค้าว่า โอ ทู Flavogen โอ ทู Flavogen อาหารเสริมพืชอินทรีย์ผ่านกระบวนการสกัดสารอาหารจากพืชกว่า สิบห้า ชนิดไม่มีสารเคมีเจือปน ออกฤทธิ์ทางชีวภาพเพื่อการเกษตรมีสารฟลาโวนอยด์ที่สกัดจากพืชบางชนิดช่วยกระตุ้นเซลล์พืชให้เจริญเติบโตเร็วกว่าปกติ โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมี ใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด การใช้อาหารเสริมพืชอินทรีย์ โอ ทู ฟลาโวเจน มีวิธีการใช้ง่ายๆ เพียงผสมน้ำแล้วฉีดพ่นไปที่ลำต้นและใบ ช่วยให้พืชมีระบบโครงสร้างของลำต้น รากและใบที่แข็งแรง ทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น เนื่องจากการขยายเซลล์ในส่วนต่างๆของพืช ทำให้ระบบรากแข็งแรง และสามารถดูดซึมธาตุอาหารจากดิน น้ำ และปุ๋ยได้มากกว่าเดิม จึงช่วยเพิ่มผลผลิตทั้งในเชิงคุณภาพและปริมาณได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังช่วยย่นระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อีกด้วย ที่สำคัญ โอ ทู ฟลาโวเจน ผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผลผลิตและไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม โอ ทู ฟลาโวเจน ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ช่วยเศรษฐกิจชาติ